ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ กับเกม Apex นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร Apex นะ บนเว็บไซต์ Buy Pro ไทยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นรีวิวตัวโปรแกรมล่าสุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมาลงดัน rank กันนะสำหรับโปร Apex นะ ต้องบอกก่อนนะครับ ลูกค้าหลายคนเนี่ยนะครับ ก็เคยเล่น Apex อยู่แล้วแหละ ถ้าใครเคยเล่นโปรค่ายไหนหรือเคยโดนแบนเครื่อง Apex มานะครับ ผมแนะนำว่าให้เช่าตัว TempSpoof วี สอง เราด้วยนะ มันจะเป็นการปลดแบนเครื่องหรือว่าครอบเลขเครื่องได้นะครับนะ ถ้าใครไม่เคยโดนแบนเครื่องคุณสามารถใช้ TempSpoof วี สอง เราเนี่ยในการครอบเลขเครื่องหลักในการเล่นโปรได้ แต่ถ้าใครโดนแบน Apex มา แล้วก็ยังปลดไม่หลุดสักทีนะสำหรับ Apex ผมแนะนำว่าเช่าตัว TempSpoof เราเนี่ย แล้วก็ใช้ TempSpoof ในการเล่นคุณก็จะหลุดแบนเครื่องทันทีนะคำว่า TempSpoof เนี่ยคือเวลารีเครื่องมาใหม่คือคุณต้องใช้ตลอดเวลานะครับนะ เออ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครโดนแบนเครื่องผมแนะนำว่าให้ใช้ตัว TempSpoof ควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็เลือกไปที่ Apex เลย ราคาโปร Apex เรานะครับ ขายแค่ แปดสิบ บาท ตอนนี้ขายออกไปแล้ว สิบ กว่า key อ่ะ ก็บอกเลยว่าลูกค้าให้ความสนใจตัวนี้มากๆนะครับ ตัวโปรเรารองรับ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ทุกเวอร์ชันเลย Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง ยี่สิบห้า เอช สอง สามารถใช้งานโปรตัวนี้ได้ วิดีโอสอนการใช้งานเราแนบอยู่ตรงนี้ลูกค้าสามารถดูรีวิวก่อนได้เหมือนกัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวสั่งซื้อเลยแล้วก็ run ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ใครอยากดูการใช้งานตัวโปรดูวิธีใช้นะครับ มันจะสอนละเอียดกว่าเนาะก็กดดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาก็ลากไว้ที่หน้าจอนะครับ คัดลอก key ไว้ด้วยนะ วิธีการ run โปรเนี่ยโคตรง่ายนะครับ ก็แตกไฟล์ออกมาเป็นโฟลเดอร์เหลืองแบบนี้ก็กดที่ขวา run admin ตัว by โปรไทยครับ แล้วคุณก็ทำการกรอก key ทั้ง สาม ช่อง ถ้า run รอบแรกนะ run รอบต่อไปใส่แค่ สอง ช่องนะครับ แล้วก็เมื่อขึ้น Apex แบบนี้นะครับ คุณกด Inject เลย run โปรรอบแรกมันจะบังคับรีเครื่องนะ ย้ำในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ หลักๆเลยคือคุณต้องรอนะครับ ก็มาได้รีวิวล่าสุดนะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ ก็บอกเลยว่าตัวโปรยังไม่โดนดักแบนแล้วก็โคตรเหนียวเลยครับนะผมผมแนะนำว่าให้คุณ run ตัวโปรก่อนแล้วก็ค่อยใช้ TempSpoof ก็ได้นะ หรือว่า TempSpoof ก่อนแล้วค่อย run โปรได้ เพราะเลขเครื่องมันไม่เปลี่ยนด้วยกันนะ เออ เมื่อเรากด inject ไปเนี่ย มันจะรอประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาที ถ้าถ้าเน็ตไม่ดีเนี่ย จะรอประมาณ สอง นาทีถึง สาม นาที หรือว่าคนใช้งานเยอะๆนะครับ คือการ inject ตัวโปรแกรมเนี่ย มันดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ฉะนั้นแล้วอาจจะต้องรอหรืออะไรหน่อย เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่าโปรติดแน่นอน คุณแค่รอ นะครับ เนี่ยเห็นปะแค่คุณรอนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยจะมีตัว launcher สีดำโผล่ขึ้นมา ก็กด run ตรงนี้ครับ มันก็บอกว่า Cheat Launcher Success นะครับ Start the game now นะครับ รอจนกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยจะหายไปนะครับ แล้วคุณค่อยเปิดเกมตัวโปรก็จะติดทันทีเลย ตัวโปรนะครับ เมนูอยู่บนเว็บไซต์ แล้วบอกเลยว่าโคตรปลอดภัย นะครับเมื่อเมนูสีดำหายไปคุณก็ทำการเข้าเกมเลยนะอันนี้ผมใช้ temp spoof ไปแล้วนะเออไม่ได้ run ให้ดูนะครับคือผมใช้ temp spoof ไป spoof ไปแล้วนะครับเออถ้าใครโดนแบนเครื่องผมแนะนำว่าใช้ temp spoof นะพอดีผม run ไปแล้วอะ ก็เข้าเล่นให้ดูนะครับมาเดือดเดือดบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยผมเลเวลร้อยกว่านะครับโคตรตึงโคตรอันตราย แล้วก็ตัวโปรยังไม่โดนดักแบนนะครับลูกค้าให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง นะครับเลเวลร้อยสิบสองนะตัวนี้ ก็จัดไปเลยลง rank นะครับมารีวิวล่าสุดให้ได้ชมกันตัวโปรเซตบนเว็บไซต์นะก็ aimbot ผมจะบอกตลอดนะครับคุณดูหน้า aimbot เลยคำว่า smooth value x value y นะครับเออ x y มึงหา x y อ่ะผมแนะนำว่าให้ปรับ smooth นะครับอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบ แล้วแต่นะครับแล้วก็ aimbot mode ปรับเป็นแบบ rigid แล้วก็ type ล็อกเป็นแบบคอละกัน นะครับแล้วก็ด้านขวามือที่เป็น setting นะครับก็เมาส์หนึ่งเมาส์สองเลยก็คือคลิกซ้ายคลิกขวาในการล็อกเป้า คลิกได้สองปุ่มนะครับพวก item หรืออะไรเนี่ยผมไม่แนะนำนะแล้วก็จากนั้นคุณก็เปิดหน้า spectator ค้างไว้เลยแค่นี้เลยหลักๆตัวโปรเราปรับแค่ smooth เนี่ยก็โหดละ มาครับ ได้ด่านแล้วนะก็ลง rank นะครับทุกคน
This team will be landing at Monument.
เฮ้ยเลือกลงได้อย่างนี้เลยเหรอ เฮียเฟี้ยวจัดทุกคนเฮ้ย ranking เลือกลงได้แบบนี้เลยเหรอ เหลือจะเชื่อ คือไม่เล่น Apex นานเว้ยทุกคน ครับผมเล่นเป็นอะไรดีวะ คือจริงผมชอบตัวนี้นะแต่นี้ดีกว่า แต่ผมเดือดๆครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเวลร้อยกว่านะ เฮ้ย อะไรอ่ะมันเล่นยังไงวะเนี่ย ranking มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ คืออะไรอ่ะ เฟี้ยวจัดทุกคน อ๋อคือแต่ละคนสามารถเลือกที่ลงได้เลยฮะ อ๋อมันจะมี mark บอกนะว่าศัตรูลงใกล้เราประมาณตรงไหนนะครับ เฮียเฟี้ยวจัดนะครับเมืองนี้ก็น่าจะเป็นของเรานะ มาดูหน่อยละกัน
Hostile over there. Firing. Enemy shield broken. Enemy shield broken. I downed an enemy.
แตก หมดมึง
Enemy over there.
Hostile spotted. Portal placed. Enemy shield broken. Reloading. Enemy over there.
ไงกลับดีกว่า เพื่อนแม่งไม่ตาม
Enemy over there. Forget that. Enemy spotted. I say we move there. Never mind. Hostile over there. Copy that. Forget that. Let's check out that way. I can choose an upgrade. Every decision counts.
มาดิ มึงจะไปไหน วิ่งยิงเดียวนะบอกเลย
Enemy shield broken.
เรียบร้อยไปหนึ่ง
I downed an regroup here now. Enemy shield broken. Broken enemy shield.
เกือบตายไปไหนไปรุ่น
They spotted me. I'm taking shots. Enemy shield broken.
วู้ฮู้
Whole squad's down.
Yeah,
We made the right choices.
yeah, let's go.
เก็บไปสามคิว แล้วนะครับทุกคน
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
บอทล็อบบี้ <laughs>
Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words.
Listen, let's move that way.
Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.
Enemy over there.
Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me.
เออหรือ บอทล็อบบี้ วะ
They gasping, thinking I can
ไม่ใช่แล้วบอทก็เฮียแล้วไอ้เฮีย
got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she's savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly.
Enemy shield broken. Broken enemy shield.
แบบเราปรับ smooth เยอะนะมันเลยเป็นอย่างนี้
I need to recharge my shields.
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a better and better than anybody else.
Enemy shield broken.
I'm living, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending.
Multiple down. Picked up our teammate's banner.
Now I'm spreading and getting my name out loud, yeah, they hear me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing.
Deploying a portable respawn beacon. Gotta pull this squad together. Ten seconds to the ring. It's close at least.
I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling hot. I'ma
เรียบร้อย
from the bottom, yeah.
Reloading.
It's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta
Whole squad's down.
คนจีนดูกูอะ Spectre เวลาเรายิงใครตายอะมันจะมีมีบอกนะครับ ผมเก็บไปหก kill แล้วนะ ยังมี Spectre ดูผมอยู่นะทุกคน ไปละ
There. Enemy spotted. You're in view of the enemy. Taking fire. Broken enemy shield.
ตายมึง
Enemy down. Recharging my contact. Watch out. Contact with enemy.
เรียบร้อยไปหนึ่ง
Whole squad's down. You made the right choices.
Spectre ดูกูอีกสองคนอีกแล้วครับ
So let me break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never no, I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends. Yeah, I ain't never slowing down, keep on going till I'm down.
Got our squad mate's banner.
No, I'm never slowing down, cause we're blowing up.
A shooter.
I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, cause we're blowing up.
Contact with target.
Words like a weapon, attacking my own section, and they feel disconnected, cause their minds been infected, and they're filled with objection, too built for
Got myself.
so we're losing all attention.
There's another squad attacking.
They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection.
Going to phase.
Lyricism and aggression got me feeling my ascension in my passion, my profession. I'm attacking my obsession, taking action and progressing up. I go off on the enemy, that's what makes them scared of me.
Should recharge my shields. They're low.
If I plan carefully, then execute them daily. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies. I offer no conspiracy, so people think I'm lost.
มาดิมาดิ
Gonna stop till I'm one above second in my thoughts at the top of my mind stays right. Don't let your dreams stop.
There's an enemy. Another squad's attacking.
ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ไหวว่ะทุกคน แม่งเดือดเกิน โคตรเดือด นะครับได้มาสองร้อยกว่าแต้มนะอุ้ยสี่ร้อย นะครับ rank up นะครับผม นะครับทุกคนสามารถดูได้เลยนะครับ ว่าล็อกเป้าผมเนี่ย ไม่ได้โหดได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะ คือเป็นแบบหมกเนียนเลยอะนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับ มาเล่นรีวิวล่าสุดตัวโปรเราสามารถลง rank ได้ลงอะไรได้นะครับ ก็บอกเลยว่าตึงๆครับเลเวลร้อยกว่าเล่นโปรก็ยังไม่โดนแบนนะ พยายามปรับ aimbot smooth ให้เยอะๆ เล่นสักยี่สิบห้าก็ได้นะครับนะประมาณนี้เลย ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย